คำเตือน เกมนี้อาจมีฉากของความรุนแรง และรูขุมขน อย่างกระพริบไฟ ดังเสียงและกระโดด หากคุณเป็นคนที่ละเอียดอ่อน ออกจากเกมทันที คลิกเพื่อไปต่อนะครับ
เจออะไรอีกไหมวันนี้
เราเจอแมว
ฮะเจอแมว บ้านนี้ก็เหมือนเดิมนะ เอาไงดี วันนี้เราจะให้แบงค์เป็นคนนำนะ ฮะ อะไร
สงสัยสปอนที่ใหม่
เฮ้ยเพลงมันอยู่ใกล้เรามากเลย
เอ๊ะ
เอ้ยมันฝรั่งอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวว่าไม่มี เอ๊ะ
รอเล่นกับพี่แล้วเหรอโอ้ย มันเอามา
ไม่ใช่เรานะ
สงสัยผีมันเอามาฝรั่งไปซ่อนแล้วตลกแล้วครับ มันมีแต่ถ่านอะเราจะกินถ่านแทนได้ไหม <laughs> มีแต่ถ่าน ถ้าเราไม่เจอรอบนี้เราขอออกดีกว่าเราไม่ไหวแล้ว เราจะไปไหน อุ๊ย เพลงมาจากไหนวะทุกคน เราออกดีกว่านะทุกคนไม่มีอะไรละ เอ้ยเอ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ตกใจหมดแล้ว
เจอมันฝรั่งคุยกับกัปตันนะเออคุยกับกัปตันนะ เผื่อว่าเราเจอมันฝรั่งแล้วหรือว่ายังไม่รู้ เออเราไปคุยกับกัปตันต่อ
No more food, you say? No worries. We'll work it out. We should have enough coal. Go keep the fire stoked.
โอ้ ตัวดีเหรอ
นะ
เอาลงไปก่อนละตอนนี้เรา ผมต้องไปเอาถ่านแล้ว
นี่ไง
เรารีบขึ้นดีกว่าครับเราด่วน
ที่ขึ้น ที่ขึ้นแมวอยู่ข้างใน
เออ ทำไมแมวมันอยู่ในนี้ได้อยู่แล้ว หรือว่านายเป็นแมวผีกันนะทุกคน สวัสดีคือผมแมวตาม
Get some rest now. I'll take the watch from here.
นอนก็นอนก็
เรา
ในคืนวันเดียวกันเอาอีกแล้วไม่ เราตื่นมากลางคืนเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย
Could you steer the ship for a bit?
เราสามารถ
I could use some rest.
ไม่เดี๋ยว ดีว่า
มันเดินไปไหน คนที่ชอบควบคุมพวงมาลัยผมใส่น้ำตาลเลยไม่รู้ ห้องไหน
มันมีเสียงอะไร
อุ้ยอุ้ยเขาอะไรอ่ะ อุ้ย มีตัว ใช้เสร็จแล้ว อุ้ย เขาพูดอีกทีอีกเลย
I'll take it from here. Go get some rest.
ตัดไม่ใช่คนทุกคน
ไม่ ไม่เลย
กัปตันไม่ใช่คนแล้วทุกคน เออเพื่อให้เรารู้
กัปตันไม่ฆ่าสีขาวอย่างรวดเร็วอะ
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้4 วันต่อมา
สี่
โอ้ย4 วันต่อมา เฮ้ยยาวทุกคนเล่นเป็น มาคุยเหมือนเดิม
The deck needs cleaning.
ดาดฟ้าต้องการทำความสะอาด
เฮ้ยทำไม
Needs
พูดตะกะอย่างนี้อ่ะ
Deck needs cleaning.
หรือว่าเขาไม่ใช่คนครับเขาไม่ใช่คนแน่เลย เขาไม่ใช่คน เราพร้อมยังแบงค์
มาปิด ไปเลย
มีอะไรไหม
จะมีน้องมันอีก
เมื่อวาน เราหมดอาหาร ที่มันแปลกมาก เพราะควรจะมีอาหารเพียงพอแล้ว เป็นเวลา1 เดือนข้าม ข้างหน้าที่อะไรเนี่ยข้างหน้าที่ว่าเดี๋ยวฟัง คนที่ไหนกันนี่
เชื่อใจใครไม่ได้เลย
เขาเป็นคนที่ไหนกันนี่ รู้สึกว่าเราเริ่มน่ากลัวกับที่นี่แล้ว
ใช่แล้ว
โอเคไปเก็บไม้ถู
เดี๋ยว
ให้แบงค์ไปเก็บไม้ถูคนเดียวไม่รู้ว่ามันจะเก็บเสร็จหรือเปล่า
มันจะเสร็จเลย
เนี่ยพูดแบบ
That's all, I suppose. I wish I could have you cook lunch. It's time for you to rest.
นอนหลับ
อ่ะนอนเรียวเหรอ
นอนเลยไหม
งั้นแปลว่า เอ้ยกัปตันจะไปไหนเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
About this
เอ้ย
food dilemma. You know, always starving at the end of the day? Well, we might have figured it out. Just get some sleep and it'll all be okay.
อีมันอย่ามาทำอะไร หน้าห้องผมเอ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว เราดูได้ นอนต่อดีกว่า
ไป ไงดีกัปตันเริ่มแปลกนะ
เอาละ เราจะเจอสแกนจำสแกนแมวของไม่รู้กัน
มันเกิดอะไร
เฮ้ยกัปตันหาย
โอ้กัปตัน ตอน
บอกว่ากัปตันเราไปใต้เรือ ใต้ดาดฟ้า
เช็คที่ห้องก่อน เอาแล้ว เราไปดูห้องรถก่อน
แล้ว เราไป
เอาแล้วครับ ฉันอยากกิน ฉันคิดว่าฉันจะเติมเต็มความหิวของฉันได้อย่างไร และดูเหมือนว่าฉันจะเจอที่มาของเสียง พร้อมหรือยัง
อีกแล้วเหรอ อาบีอาเราดึงไปเลย
น่ากลัวว่ะทุกคน เอาไงดี เราจะให้ผู้กล้าท้าชนเขานำครับอย่างแบงค์ครับ
ทำไมครับ
<laughs> วันนี้ครับตามสัญชาตญาณแบงค์เลยว่าเราต้องเจอผีแน่แต่เราคิดว่าจะมาทางไหนก่อน
โอ้ทำไมมันมืดจังเลย
เอาไปกันต่อทีทุกคน
เราก็ยังจะเจอแมว
แมวนี่คือมิสเตอร์เอกเลยนะทุกคน อยู่นานมาก เฮ้ยเอ้ยตกใจนึกว่าอะไรอะยังอยู่รูปปั้นนี้ เอาไงต่อดี เฮ้ยกัปตันกูอะกัปตันอยู่ไหนอะ เอาไงดี เฮ้ยกัปตันไม่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยกัปตันโดนลากไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ
โอ้โห
กัปตันไม่อยู่แล้วเอาไงดี เอาเราเก็บถ่านได้เอาถ่านมากัน เราได้ถ่านมากัน
เอาไปก่อนเลย กัปตันโดนลากไปแล้ว
ตอนนี้เราเก็บถ่านแล้วเราไปข้างนอกก่อน
รีบขึ้นกันเดี๋ยว
โยตอนนี้พวกเราต้องกลายเป็นกัปตันแทนแล้ว ใครสักคนหนึ่ง ตอนนี้พวกเราสองคนต้องคนหนึ่งเป็นกัปตันแล้วแบบนี้
กัปตันเราโดนลากไป
ตอนนี้ใครจะเป็นกัปตันแทนเราไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้มันให้เราทำอะไรก่อน
เมื่อกี้เราเก็บถ่านมาได้นะทุกคน
มาเติมถ่านให้แล้ว นี่ไม่รู้ต้องทำอะไรเลยก็ทำไปก่อน
ทำความสะอาดเดี๋ยวฉันเป็นคนเดียว
แล้วทำไมเขียนมันได้ไม่ได้ ให้เรือ ให้เรือ
ไม่ได้
ไม่ได้
เราต้องทำความสะอาดไหมเนี่ยถามจริง เราทำความสะอาดก่อนดีกว่า
มันยืนได้เลย แต่ผมหยิบได้พี่
นะ
หยิบได้
แสดงว่าแบงค์ต้องทำความสะอาดคนเดียว หยิบไม่ได้ แสดงว่าแบงค์ต้องทำความสะอาดคนเดียว ทำไงต่อ งั้นเราก็ต้องรอแบงค์ทำความสะอาดเสร็จ หรือว่าแบงค์เป็นผู้ถูกเลือกนะทุกคน
ใช่ใช่ครับ
โอเคตอนนี้เขาก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วให้แบงค์ไปเก็บไม้กวาด เก็บไม้ถูต่อตอนนี้เราก็เตรียมตัวนอนวันนี้เราไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว นอนหลับได้นะทุกคน3 วันหลังจากกัปตันหายไปในเวลากลางคืน เอาแล้ว
โอ้ กลางคืนอีกแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่อยากตื่นไปเลย
ข้างนอกมีอะไรไหม สวัสดีครับ มีคนอยู่ กัปตันปล่อยให้พวกเรามาตายที่นี่เหรอ
กัปตันน่าจะโดนลากไปกินแล้ว เอ๊ะแล้วผมอยากรู้จริงๆไอ้คาบนี่มันมายังไงนะ
นั่นสินะทุกคนมาได้ไง มาเรามาเดินสำรวจกันดีกว่าเราไปดูตอนไปเจอข้างหลังกันดีกว่า มาแล้ว ห้องนี้ก็ได้ไหมก็ได้ เฮ้ยมีโน้ตด้วย
เออ
โน้ตเดิมเพราะคนเขียนไม่อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
คนเขียนไม่อยู่แล้ว
ใช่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 
มีทางเลือกเดียวแล้วแหละที่เราจะต้องไป เราพร้อมหรือยัง
ลงเลย
เขาลงไปก่อนแล้วอุ้ยทำไมวันนี้มันมีแสงสว่าง
อุ้ย
เป็นไปไม่ได้
สว่างกว่าเดิมแมวก็ยังอยู่ ชอบจริงๆสว่างแบบนี้
รูปปั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม
เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ
ไหนอะ ให้แบงค์เข้าไปดูหน่อย
นั่นน่ะ ที่นอนอยู่ตรงนั้นน่ะ พี่เห็นไหม
ไม่เห็นนะ ให้แบงค์เราเข้าไปดูหน่อย
แต่พี่เห็นไหมตรงนั้น
อุ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมันล่ามันล่า
เฮ้ยแบงค์วิ่งวิ่งขึ้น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 เอ้า
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไอ้ ขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมันตามมาได้
เฮ้ย เฮ้ยทำไงอ่ะ
ไปไหนอ่ะ เฮ้ย
มันต้องทำไงอ่ะ ต้องทำไง
เห็นด้านล่างเลย
ได้ได้เดี๋ยวพี่ลองไปเช็คให้ งั้นเราก็ส่งคนอีกคนคนหนึ่งไปจู้อีกคนหนึ่งไปทำภารกิจ ใช่ด้วยแบงค์มันให้พี่เอากุญแจ
พี่เอากุญแจมาไขตรงนั้นแหละ
เราไขกล่องไม่ได้นะตอนนี้เราต้องเช็คก่อนว่าเราไขอะไรได้บ้าง
พี่นั่นมันน่าจะไขข้างบนนะพี่มันเห็นมีกุญแจล็อก
ห้องไหนนะเดี๋ยวบอกก่อน
ข้างบนนะพี่ ตรง มันก็จะ
แกไขแล้ว
ยิงเลย
เฮ้ย
ตาย
ไม่นะแบงค์พี่กำลังหมุนไม่นะแบงค์ตายแล้ว ตอนนี้หมุนแล้วครับ
เราทำไง
มันเอาเรือ ของไฟ ตอนนี้ยังไม่รู้ ล่าพี่แล้ว เฮ้ยหนี
ไปหามัน
หนีได้ เรือแห่งชีวิต
แล้ว monster และ monster ก็คือจิต เอ้ยแล้ว monster ก็คือคุณไปทั้งหมดดังนั้น ประสงค์ของการเดินทางของ นักกลาสีหนุ่ม ที่ตัดสินใจในการเดิน ทางครั้งแรกของเขา
ของแบงค์
ร่างกายของเขาคุณไม่เคยพูดและ ไม่มีวันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบนนั้นสิ้นสุดสอง
ของแบงค์ได้ฉากจบที่สองนะครับผมก็ให้แบงค์แคปมาแล้วกันเพราะว่าแบงค์ได้ฉากจบสองคนละฉากจบกันของพี่ได้ฉากจบที่หนึ่ง พี่คงไม่ต้องไปเล่นฉากสองเอาเองเลยนะทุกคนเพราะมีคนตายให้ <laughs> โอ้โหโอ้เราช่วยแบงค์ไม่ทันนะแบงค์จุก <laughs> แบงค์เขาจุกเต็มที่แล้วทุกคนมันไม่ทันเมื่อกี้ เออ
stamina มันหมดอะ stamina มันหมด
ใช่ครับแบบนี้เล่นยากมาก stamina มันลดเร็ว สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าเกิดใครชอบอย่าลืม
เราลองไปดูกันดีกว่ามีอะไรน่าเล่น
ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ด้วยนะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
อันนี้เดี๋ยวผม
Once again.